พบกันมาอีกแล้ววันนี้นะคะคราวก่อนเมย์ไม่ได้ขึ้นตรงนั้นนะเพราะว่ามันตอนกลางคืนก็เลยไม่กล้าขึ้นแล้วนะเพราะตอนที่เมย์มาถ่ายเห็นเงาแล้วไหม คือตอนที่เมย์มาถ่ายเนี่ยมันก็ตอนแบบ เริ่มมืดเริ่มดึกอะไรประมาณนั้นแล้วนะคะ คือตรงนู้นเมย์จะคือ ขึ้นได้แต่ว่าเขาก็เป็นส่วนน้อยที่ คือมันเป็นส่วนมากที่เขาบอกว่าห้ามขึ้นแล้วคือตรงนั้นอ่ะมันมีโพรงงูด้วยนะคะเมย์ก็เลยจะขึ้นตรงนี้แทนเนาะแล้วก็ไหว้ก่อน ไหว้ก่อนที่จะขึ้นนะคะ สาธุ โอเค ตอนนี้คือในวัดมีแค่เราคนเดียว บ่อน้ำ บาง ถ้าเกิดเมย์ได้เล่นกับเพื่อนๆนะคะเมย์ก็อาจจะมา ก็ได้เอาจะอาจจะถ่ายคลิป นะคะ วันนี้เมย์อยู่บ้าน ขึ้นแล้วนะ รองเท้าบาร์บี้สวยงาม ให้ดูรอบๆก่อนนะคะ ให้ดูรอบๆเวลาขึ้นข้างบนเจดีย์ตรงนั้นน่ะเมย์เคยขึ้นแล้วแต่เขาห้ามขึ้นแล้วเมย์ก็ไม่งงนะคือเมื่อวานอ่ะคนที่บอกเมย์ว่าห้ามขึ้นก็มาขึ้นเองใช่ไหมเออ เนี่ยค่ะเมย์เคยเล่นเป็นปราสาทด้วยนะ นี่นะให้ดูข้างล่างความสูงก็ไม่ลึกเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ <laughs> ที่โปรดเคยมาเล่นบันจี้จัมป์ค่ะ นี่นะมีบันไดทางลงเดี๋ยว จะลงได้เดี๋ยวอ้อมมันนี้ให้นะคะแต่ว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องไหว้ด้วยนะ นี่เดี๋ยว คือมองตรงนี้คือตาเปล่ามากนะคือไม่เห็นอะไรเลย คือเห็นไหมแค่พื้นดินแต่พอมองไปนะคะ มีฐานตรงนี้ค่ะ เป็นวัดเก่านะตอนเย็นเนี่ยเขาจะมาเล่นกันเนาะ ตรงนู้นนะคะก็จะมีบันบันไดทางลงเหมือนกัน นู่นนะคะตรงที่มี อิฐเยอะๆเดี๋ยวจะซูมให้ดู ตรงต้นไม้ที่มีอิฐเยอะๆนั่นนะคะ ที่มีอิฐเยอะๆตรงนั้นเดี๋ยวมันจะเข้าไปใกล้ๆเนาะ แต่จะไม่ใกล้มากนี่มีทางลง เห็นไหมอ่ะ เห็นที่มันเป็นกองภูเขาอิฐอะไรประมาณนั้นอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะไม่เจอ ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ แป๊บหนึ่งตรงไหน อ๋อเจอละเจอละ ตรงนี้เลยอะค่ะนี่นี่นี่คือเมื่อวานเราฝังแมวกันนะ เห็นไหมตรงนั้นอะ โอเค เราลงมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงทางนี้ให้ดูก็แล้วกัน มันเหมือนเป็นแบบ อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนที่แสดงนาคีแต่ไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าวัดหัวหนองนะคะ ตรงนี้ นี่นะ คือมันโดนน้ำ มันโดนน้ำท่วมอ่ะ เหมือนพญานาคเลยเนาะ <laughs> มันโดนน้ำท่วมนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงตรงนั้นให้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวไปลงตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ ก็มีความกว้างประมาณนี้นะคะ นี่นะ ความกว้างประมาณนี้เดี๋ยวลงแล้วก็รอบ ตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็จบ กันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่นะคะ นี่ ลงละโอ้ย ไหว้ท่านเจ้าที่เจ้าทางก่อนสาธุ ตอนนี้ก็ที่แมวให้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ นี่นะก็เป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วคือมันเหมือนฐานบูชาเพราะมันมีฐานตรงนี้ด้วย นี่นะมีฐานตรงนี้ด้วย โอเค กำลังจะเดินกลับนะ ป้าเฉาก๊วยมาหา หาป้าเฉาก๊วย นี่คือรูปร่างทั้งหมดนะคะของ ปราสาทแห่งนี้ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วกันไม่ไกลมาก นี่นะ โอเคค่ะไป ทำการกลับ ป้าเฉา ป้าเฉาก๊วย นะรอบๆเดี๋ยวเมย์จะทำการเดินกลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย ปราสาทฟูจิ